พืชผักซาลีเนี่ยนะ ทุเรียนปากซอง ปลาน้ำคลอง ตัวใหญ่สุดเนาะนี่หมูป่ายัง ขายกิโลเท่าไหร่พี่นะใหม่ๆสดๆนี่ปลาไข่ได้เนาะ อันนี้เห็ดธรรมชาตินะนี่ สบายดีทุกคนมื้อนี้จะพามาเลาะชมตลาดเช้าเนาะอยู่ที่ ใจกลางนครปากเสแขวงจำปาสัก นะตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเนาะก็จะมี ผู้คนเนาะเพิ่นพากันมาตลาดเป็นจำนวนหลายเลย เดี๋ยวเราก็ ย่างเลาะชมลงกันเนาะว่าตลาดนี้ในช่วงนี้จะมีอาหารการกินเนาะได้แด่เนาะ เพิ่นก็จะพากันมาแต่เช้านะเนี่ยนะ ใส่รถ มาค้นเนาะอาหารการกินนะ อ่านี่นะ อยู่นี้นะมันมีค่ายทุเรียน มักทุเรียน ว้าว มาแต่ไซวุ้นเนาะปากซองมั้เนี่ยเนาะ นี่นะน่าจะเป็นมักทุเรียนลาวนะเนาะ ค่ายเนี่ยได้วะเนี่ยเนาะ นี่นะ ทุเรียนเนาะมีไล่เลยเนาะ ว้าวนะจะขึ้นเลย โอ้นี่ยังนี่ฟอย ฟอยนี่นะฟอยปัดเฮือนนะ จะมีมากแตงนี่นะ มึงใหญ่น้องแตงนะ <laughs> ว้าว มีมากแตงกะหล่ำปีผักกาดเนาะ นี่นะมีมัน มักเออนี่เนาะมันก็จะใส่รส นะมาค่ายก็จะเป็นพืชผักเนาะ พืชผักอาหารแบบบ้านๆ นะ ของสาว อ่าแขวงจำปาสักนี่นะ อันนี้มักแตงอู้มักแตงใหญ่ฮะ นี่เนาะใหญ่เนี่ยใหญ่ว่า มักแตงใหญ่ ว้าว โอ้เดี๋ยวเนาะใส่รถมาเนาะ เต็มคันรถเลย นี่นะ ยอดเลยนะ ก็จะมีมักนัดนะ โอ้นี่ทุเรียนนะ มักทุเรียน ยอดเลย มักทุเรียนมาจากซ่าเนี่ยปากซองวะ อ๋อมักทุเรียนปากซอง ทุเรียนปากซองค่ายนะได้เป็นโลเป็นหน่วยเนาะ ว่า นี่นะ ผักทุเรียนนะ โอ้ยสิอะโวคาโดเนาะเห็นมันก็ติดนะนี่กิโลหนึ่งสาวสองพันเนาะอะโวคาโดนะ อ่า แล้วก็จะมีมันนะนี่นะ อันนี้มันด่างนะ โอ้มักแตงเลยนะ สะอ่อนนะ แตงหน่วยบางใหญ่นะ อยู่นี่นะก็จะมีมากนาวมีมัน นี่นะ คือผักซาลีนี่นะ อ่า ยอดเลย คึกคืนเลยนะนี่นะ นี่นะมันก็จะใส่รถเนาะมาแต่ หลายๆหมู่บ้านนะ อาจจะมาลงค่าอยู่ที่ตลาดนี้เนาะ อันนี้ยังมักปีนะนี่ นี่นะ มีมักปีมักถั่ว นะ เป็นผลเป็นผลปลูกของชาวบ้านเนาะ อันนี้นะอันนี้กะกะหล่ำปีนะกะหล่ำปีมากนัด โอ้มักนัดนี่ไล่นะเนี่ย <laughs> มักนัดมักโมอันนี้อันนี้มักนัด อ่าเห็นนะ ซื้อแล้วปกติใส่ รออยู่เนาะไปส่ง ใส่รถเนาะเพราะว่าบางคนมันซื้อไปจำนวนหลายนะนะ นะจะมีมากมาย มี ไล่เลยเนาะ นี่นะมีพืชผัก โอ้มักแต่งอันนี้ อันนี้นะ แต่งลายเนาะ
กำหนึ่งคุณยาแม่ยุบใจแน่
หน่วยปากใหญ่
กล้องอะไร
อืม เพิ่นก็จะพากันมาแต่เช้านะ น่าจะออกบ้านมา สองสามโมงแล้วเนาะ นี่นะ อ๋อทุเรียน ทุเรียนลาวทุเรียนบ้านเฮา จะมีมักนัดในนี้นะ มักนัดบักละลายมักนัด มีมักนัดมักโมอันนี้โอ้มักโม ดีนะ มีไล่กันเนาะมักโมกัน อืม นี่หมากโม สุดยอดเลยนะ แต่ว่าอยู่ จุดนี้เนาะมันจะ ขายเป็น พืชผักหมากไม้เนาะ จากชุมชนเนาะเพิ่นก็จะใส่รถ อันนี้เนาะใส่รถมาเนาะแต่ละหมู่บ้านเลยนะ ก็จะมีหลายๆหมู่บ้านหลายๆเมืองเนาะเพิ่น เอา อาหารการกินเนาะ เป็นพืชผักหมากไม้ แบบบ้านๆเนาะมาลงขายอยู่ที่ ตลาดเช้าแห่งนี้เนาะ ทุเรียน อ่านี่นะ ทุเรียน เมืองปากซองเนาะคือว่าเมืองปากซองนี่มันก็จะมีพื้นที่ปลูก สามารถปลูกทุเรียนได้นะ อันนี้นะทุเรียน มีมะกล้วย
สีตัวไหนนะ
เอา นี่นะ คึกคืนเลย จะมีมักแตงนะมักแตง มักย้ายเนาะมักแตงเนาะ นี่นะอะโวคาโด อันนี้ มากอะโวคาโด นี่หมากไม้มัก หมากไม้ตามฤดูกาลเนาะช่วงนี้ก็จะมีหมากอะโวคาโดหมากทุเรียน หมากนัดหมากโมหมากกล้วยเนาะ อยู่นี่นี่หมากกล้วย นี่นะ อะโวคาโด ว้าว อันนี้มะกล้วยนะนี่ ก็จะมาเป็นเหือเลยเนาะ ยอดเลย โอเคนะใส่รถมา นี่เนาะมะกล้วย มะกล้วยยาวก็มีนะ พระเจ้ามาแบบดิบแดเนาะ สำหรับผู้คนที่ว่าเพิ่น จะเอาไป ไว้กินระยะยาว ไว้กินโดดเนาะหรือว่าไปปิ้งเนาะ ไปเฮ็ดกล้วยปิ้งอันนี้มักม่วง <laughs> มักม่วงมักมีนะ มีครบเลยมักไม้ อันนี้นะมักแตง
โอ้ยเขาจักคือรอเขาก็พะโล้
หน่วยบางย้ายนะ โลละสิบพัน
โลละสิบพันเด้อแตงเด้อแตงโลโลละสิบ
อ๋อมักแตง อ่า
ตามมาเด็กกิน
หน่วยใหญ่ได้เนาะ
เอาโลหนึ่งเอาโลกำหนึ่งอันเนี้ย
แตงมาได้
เอาหน่วยหน่อย
แตงมาได้ใส่เนี่ย
มักแตงหมอ
มามาแต่ใส่เนี่ยแตง
มาแต่ถ้าปักซอง
ปากซองโอ้
หน่อยหน่อยมาขอ
ใหญ่แท้ใหญ่ว่าเนาะซ้ำขา
สิบปลายสอบ
อ๋อโลสิบพันเนาะมาแต่ปากซองว้าว
มาแต่ปักซอง
อ่า
เอาในโลเคิงที่หาผ้า
นี่นะอันนี้ปลานะปลาส้มนี่นะปลาแซ่บนะปลาส้มนี่ปลาไข่นะ
โลละสิบโลละสิบ
อ่าส้มปลาไข่
สิบห้าพัน
อืมนี่นะ
เดี๋ยวจะเติมให้เจ้า
ยอดเลยนี่นะอันนี้ก็จะเป็นพืชผักเนาะพืชผักแบบบ้านๆนะนี่นะมียังไหนมีห้อยนะอันนี้ห้อยอืมอันนี้ใบยังนี่นะอ๋อนี่นะกับลาบเนาะกับลาบนะ <laughs> แซ่บนะเออนี่นะเขาจะมีพืชผักเอ๊ะนะมีนอนอก็มีนะมีไล่เลยนะ
โอ้ยตื้มอะไร
ก็จะมีไก่อันนี้ไก่โอ้ไก่ลาดไก่ลาดไก่บ้านนี่เนาะว้าวโอ้นี่ทุเรียนเนาะหน่วยบางใหญ่นี่เนาะขายแนวได้ในกิโลนะกิโลเป็นหน่วย
กิโลละแสน
กิโลละแสนนะอ่า
อันนี้โลห้าสิบพื้นบ้าน
อ่าอันนี้โลห้าสิบ
แมน
อืมมีโลแสนโลห้าสิบเนาะทุเรียนปากซองนี่นะแซ่บเลยนะสุดยอดเลยโอ้นะมาที่ตลาดนี้เนาะสเอ่อสามารถมารอชิมเนาะหมากไม้นะหมากไม้แบบบ้านๆเนาะจากเมืองปากซองแขวงจำปาสักเนาะแต่ว่าเมืองปากซองนี่ก็ห่างจากนคร Pakse นี่ไปประมาณประมาณห้าสิบกิโลประมาณนี้เนาะก็เป็นเมืองหนึ่งที่ว่าน่าไปเที่ยวเลยเนาะอ่ะอยู่จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่ามันค่ายเป็นหมากไม้สดเนาะสดไล่นะจะเป็นหมากไม้มาแต่เมืองปากซองเนาะแล้วเดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปชมทางในนำกันเนาะว่าจะมีอย่างใดทางในเนาะ ອ່າ ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศอยู่ทางในนี่เนาะเพิ่นก็จะมีขายเนาะพืชผักอาหารการกินหลายๆอย่างเลยอ่าก็จะคึกคื้นนะตอนเช้าๆนะคือว่ามื้อนี้ก็จะเป็นตอนเช้าวันเสาร์เนาะอ่าอยู่นี่ขายปลาแล้วนี่ปลาแม่น้ำคลองนะโอ้สะอ่อนปลาเพี้ยปลาป้างนะปลาไล่เลยนะสุดยอดเลยอยู่ที่ปากเซนี่นะก็จะมีป่าเนาะป่าแม่น้ำคลองนี่ไล่เลยนะใช่อันนี้มะกล้วยเนาะโดยมีห้อยแต่มากม่วงมากม่วงมากอะโวคาโดอ่ายอดเลยอันนี้ข้าวปุ้นเนาะเส้นข้าวปุ้นมีมากแตงเออวันนี้ของกินสุกก็มีนะนี่เออมีผัดเส้นข้าวผัดนะอืมมีมากเผ็ดมากเขือนะหลากหลายนะพืชผักและอาหารการกินอันนี้อย่างนี้มักปีซาลีนะนี่อืม ໂອ້ อันนี้เป็นหยังเนี่ย ยำนี่นะแซ่บเลยเนาะ ว้าว ยำ โอ้ นี่ข้าวก่ำ ข้าวก่ำเนาะมาใหม่ๆเลยนี่ โอ้ เป็นอาหารแบบบ้านๆเนาะ อันนี้ข้าวปุ้น ไอ้หอยโอ้แม่นหอยเนาะอันนี้เห็ดเผาะนะนี่ มีเห็ดเผาะมีกบ สวัสดีกบ กบมีหอยมีเห็ด อ่าเห็ดเผาะมีหลายนะอยู่ที่ตลาดนี่นะ โอ้โหป่า เดนะ สะอ่อนนะป่านะ ป่าน้ำคลอง สุดยอดเลยนะเนี่ยสามารถมาเลือกได้นะมีหลายๆป่าเลยนะ เห็นอันนี้มีป่าปากป่าเพีย กับป่าอื่นๆอีกนะ ปิ้งนะ เอ้นะป่าเพีย
แสนสีใส่เหรอ
โอ้อันนี้ป่าบางใหญ่นะ
เป็นมาที่มันคือมา
ตัวใหญ่สุดเนาะนี่โอ้โหป่าอย่างนี้นะ
โอ้ยสิบ้าลายไปขายก็ได้ไปแสนเศร้าซื้อซื้อเบิ่งจะเบิ่งก็ที่
นี่นะ ไม่ไม้เลยป่านี่
หกโลสี่กรัมเนี่ย เจ็ดโลสี่ใส่หกสามหกโลสี่เด้อค่ะสองพันแสนสิบ
ตัวใหญ่นะ โล <laughs> สุดยอดเลย อันนี้มันป่ายังวะเนี่ยเนาะ
หกโลสี่
ไม่ไหม้อะนะป่าเนี่ยเนาะ
ไปชี้ที่ไว้ไหมก็ได้
สุดยอดเลย
นี่ที่ไปหกกันเจ็ดโลเด้อ
นี่นะ ป่า ป่าเพี้ยนะ ก็จะมีเป็ดมีไก่ ว้าว โอ้อันนี้ก็ป่านะ ป่าเพี้ยป่าใน เลยเนาะป่าปาก อืม ที่สุดเลยนะอยู่ที่ Pakse เนี่ยเรื่องป่านะอันนี้ก็ป่า ป่าเพี้ย
เจ็ดสิบห้านั่งก็ได้
ตัวนั้นจะเป็นป่าปากเนาะ
ห้ามันถึงเจ็ดสิบ
น่าจะเป็นป่าปากขำอะเนาะ ตัวใหญ่เลย อืม นี่นะจะมีมาก มากน้ำเนาะ มากมากมากหน่อยมากแตง อันนี้มีหนอนี่นะ หน่อไม้ อันนี้ก็ผักนะ ผัก อันนี้นะมีปลาแห้งก็มีนะ อันนี้ปลาแห้ง ปลาน้อยปลาใหญ่มีหมดเลยนะ อ่าสวัสดีเลย นี่ เอ่ออุดมสมบูรณ์ที่สุดเนาะอยู่ที่ อ่านครปากเสเนาะเพราะเรื่อง ป่าเนาะป่าธรรมชาติ เนาะ พออยู่ที่ จำปาสักนี่น่าจะมี อ่าคอนพระเพลงลีพี่เนาะที่ว่าเพิ่นไป ซอกจับป่าเนาะ อันนี้เห็ด
เฮ็ดเด้อเฮ็ดพอให้
เห็ดเพาะเนาะโอ
ตัวนี้เฮ็ดพอห้นัง
นี่เนาะ ใหม่ๆเลยเนาะ <laughs> ขายกิโลเท่าไหร่พี่นะ
โลหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบ
อ๋อกิโลเจ็ดสิบเลยอืมเนาะเห็ดเพาะใหม่ๆเนาะ
ซอยในที่อ่ะขายให้
ว้าว ได้ <laughs> ใช่ ก็มีเห็ดเพาะนะเห็ดป่าเนาะ เห็ดป่าธรรมชาติ
ที่อยากอยู่ทางจำซะ
โอ้นี่ก็มีเห็ด
ไม่ใจเลย
อันนี้อาหารสุกมีหมกเลยเนี่ย
มกปลาแดกเครื่องมกหน่อไม้มกอะไร
อืม
มกคิดข้างได้มกอะไรจะไม่ลายอะไรบ่แม่น คนละแบบ
นี่นะ มีเห็ด มีเห็ดมีหนอเนาะนอกจาก ป่าแล้วเนาะนี่อันนี้ก็หนอ หนอก็มีหลายเนาะอยู่ตลาดนี่เนาะมันก็จะมีตัวต้มสุกแล้วมีตัวสดแดเนาะ
เลขกระถือเฮ็ดกระถือตะนายเนาะมันสาว
นี่นะ สามารถมา ซอกซื้อนำเพิ่นได้เนาะเพิ่นก็จะเกี่ยมเนี่ยเนาะมีเครื่องแกงนะ
อืม ได้ไม่
ยังไงแล้วไปให้โอน
เออ
อันนี้ก็ป่านะมีห้อยมีป่า ป่าปากเนาะ อันนี้ปลาส้ม
ปลาสมปลายาวเด้อปลาเค็มไข่เด้อ
นี่ปลาส้มปลาไข่เนาะ อื แซ่บเลย <laughs> สุดยอดเลยนะนี่นะ อันนี้ปลาไข่เนาะ
แม่นปลาเค็งไข่
ไข่นะได้ในปลาไข่นะ
ไข่ทุกโตตัวนี้น่ะ
อ๋อ ปลาไข่ปลาส้มปลาส้มในไข่ไหน
แม่นตัวนี้บ่โลละหกสิบ
จะ หกสิบอ่ะ
ปลานอก
ปลาน้ำคลองเนาะ อ่าโอเคเนาะนี่ มีบางไร่เนาะ ปลาส้ม ก็จะมีปลาสดเนาะปลาสดปลาส้ม นี่นะ เอ๊ะนะมีบางไร่นะ อันนี้ก็ปลาส้ม
บ่เนาะปลาหน่อยปลาใหญ่บ่เนาะ
ปลาส้มใหม่ๆสดๆนี่นะปลาไข่ได้เนาะ นี่ปลาส้มไข่ นี่วุ้นเจน วุ้นเจนกล้วยเนาะว้าว <laughs> เจนกล้วยท่องจะได้นะ
สิบพัน
สิบพันเนาะอ่านี่ท่องหนึ่งสิบพันกีบนะ ว้าวท่องบางใหญ่เนาะ โอเคนะ
แม่นโลด
อ่า
ตัวเดียวเขากับคนกิน
วันนี้ปลา
นี่เดือกนอนนี่หน่อยเฮ็ดแซ่บๆปลาสดๆใหม่ๆนี่นะหน่อย
ปลาสดๆใหม่ๆนะ
เออนี่หน่อยจังซี่แซ่บเออมันเองอ่ะโอ้ยอ่อนบ่อ่อนหน่อไม้จะเบิ่งแน่
อันนี้ปลากด ว้าว อ่ามีเห็ดด้วยนะเนี่ย อันนี้เห็ดธรรมชาตินะนี่นะ เห็ดปวกวะเนี่ยอ๋อเห็ดปวกวะเนี่ย ขายได้ไหนนี่ไม่ไม่เลยนะ แปดสิบอ่ะโอ้ โอ้ อืมนี่นะมีควงนะ ควงก็จะเป็นอาหารแบบบ้านๆนะอยู่นี่นะมีไร่เลยมีห้อย
ฮัลโหล
มีนะมีจีรอมีเห็ด อ้าวเนาะ อ่าทีนี้จะมีปลาเนี่ยปลา ปลาส้มนะนี่นะ นี่นะมีหลากหลายเลยเนาะปลาส้ม เราสามารถซื้อแล้วไปไว้กินได้โดดนะปลาส้มนะ อ่า มีผักสุกก็มีอันนี้หมู ซีนหมูนั่นนะหมูกรอบ หมูกรอบมีไก่นะ อ่านะปลาส้มมีหลายเนาะ มี นี่ก็จะเห็นเนี่ยเป็นหย่อเนาะ เป็นหย่อปลาส้ม โอเค ลายนะปลาส้มปลาไข่นะ โอ้มีมักไฟวะเนี่ย มีมักไฟ มักไม้ธรรมชาติเนาะมักไฟ
เขาเข้าหน่อยโอ้ยบ้านเขาอุดมสมบูรณ์นะแต่แต่ลูก
มีขนมเนาะแต่แซ่บนะ
น้ำให้น้ำหน้า เต
ขน็ม
ม
ต้มขนม หน่อไม้สด โอ้อันนี้ปลา นี่เราก็จะใส่กระปุกแบบนี้เนาะ ก็มาซื้อ ไปไว้กินได้โดดนะนี่ ก็หมักแบบนี้นะ สดใหม่ๆเลยนะ อันนี้ปลาส้ม อันนี้ปลาไข่นะนะ
สูตรประจาว่า
สุดยอดเลย
ใช่
ไข่นะอืม ดีนะ อันนี้มีไข่ไก่แล้วนะอันนี้ ไก่สดๆใหม่ๆอยู่นี่นะ ก็จะมีหนออันนี้หน่อไม้นะ หน่อไม้ก็มีหลายเนาะอยู่ที่ตลาดนี่เนาะหน่อไม้สด ดีนะ ก็ถือว่ามี อาหารการกินเนาะที่มีหลายที่สุดเลยเนาะ โดยเฉพาะก็จะมีป่าเนาะ ป่าแม่น้ำคลองนะก็จะมีปลาสดปลาส้ม นะอยู่ที่ตลาดนี้เนาะ
อันนั้นคันอันเทียนเขาจะออกจากคันหางอย่างดีกอง
ยอดเลย
ได้
ก็โอเคนะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วก็ขอขอบใจ ทุกทุกท่านทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี